ปิดเทอมค่ะ แต่เจอหนุ่มๆ ไม่ว่าจะเป็นโฟกเป็นมดเป็นคิวนะคะ เจอหนุ่มๆเอ่อมาทำอะไรก็ไม่รู้มันเป็นความลับ เป็นความลับของสวรรค์ <laughs> ไม่บอกว่ามาแก้อะไรนะคะเรียกเรียกว่าเป็นความลับของคุณครูกับเด็กๆเรียกเรียกว่าเป็นความลับของสวรรค์วัยรุ่นเขาจะบอก ทีนี้นี่คิวจะไปต่อราชมงคล วิศวะไฟฟ้าอีกสี่ปีเอออย่าลืมกลับมาหาแม่ มาทักทายเหมือนพี่แก่น ไปเธอจะเห็นพี่แก่น เป็นของเราเนี่ยพี่แก่นน่าจะอยู่ปีสามเนาะแล้วก็ขึ้นปีสี่ก็ศิษย์เก่าที่นี่ เดี๋ยวแม่จะฝากพี่แก่นไว้ดูแลเราเขาเป็นศิษย์เขาเป็นพี่ตั้งหลายปีจำพี่แก่นได้ไหมนี่ มดกับโฟกต่อที่นี่ ตั้งใจเรียนนะลูกตั้งใจเรียน แล้วก็